ทุกแห่งทุกหนก็คงจะเหมือนกันแต่มีอยู่ที่หนึ่งนั้นที่มันไม่เหมือนใคร ที่นี่เป็นที่เดียว
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ
The Star ค้นฟ้าคว้าดาว
ไม่ใช่ ไม่ใช่เต๋อ รายการสี่แยกแปลกดี
โทษทีครับพูคือพอดีผมอินไปหน่อยนะครับ
ครับ
เพราะว่าเดือนนี้ทั้งเดือนนะครับเราทำตาม เอส เอ็ม เอส ที่ส่งมาอย่างล้นหลามเหลือเกินว่าอยากให้ The Star นะครับมาปฏิบัติภารกิจกับรายการของเราครับ
ใช่ครับ
ครับ
เราจึงจัดให้เดือนสิงหาคมนี้นะครับเป็นเดือนแห่งดวงดาว
และแน่นอนครับภารกิจของดาวแต่ละดวงก็ย่อมแตกต่างกันไปนะครับแต่ว่าที่เหมือนกันตลอดเลยคือ แต่ละภารกิจนะครับแฝงไว้ด้วยสาระความรู้และความบันเทิงอย่างเต็มอิ่มเลยครับ
อืมและวันนี้ครับพิเศษมากครับเต๋อครับคือว่าเราส่งทีมงานเราไปลงลงในพื้นที่เลยแล้วถามคนในพื้นที่ว่าอยากให้ใครในเดอะสตาร์ไปปฏิบัติภารกิจและเป็นภารกิจอะไรด้วย
จริงเหรอครับ
จริงครับ
ลงพื้นที่ไปเคาะตามหน้าบ้านเขาเลยเหรอฮะ
ไม่ถึงขนาดนั้นครับเต๋อครับ
ครับ
เราส่งทีมงานของเราลงไปที่จังหวัดเพชรบุรีครับแล้วไปถามคนเมืองเพชรว่าเขาต้องการที่จะให้ใครในเดอะสตาร์ปฏิบัติภารกิจและเป็นภารกิจอะไร ท่านผู้ชมจังหวัดอื่นก็เช่นเดียวกันนะครับอยากให้เราลงพื้นที่ เอส เอ็ม เอส แนะนำมาได้ครับที่หมายเลข สี่ สอง สอง หนึ่ง แปด เก้า เก้า ครับ
โอ้ผมเริ่มอยากรู้แล้วครับว่าใครจะเป็นดวงดาวดวงนั้น และเขาจะปฏิบัติภารกิจอะไรครับ
งั้นไปชมเลยครับว่าคนเมืองเพชรเขาจะว่ายังไงกันบ้างครับ
และวันนี้รายการสี่แยกแปลกดีก็ได้ลงพื้นที่ไปพบกับคุณผู้ชมที่จังหวัดเพชรบุรีค่ะเราเลยถือโอกาสไปถามคุณผู้ชมว่าอยากให้ใครในเดอะสตาร์มาทำภารกิจในรายการสี่แยกแปลกดี
คุณริทเดอะสตาร์ครับผม
รุ้นค่ะ
สิงโต
โตโน่สิงโตครับริทเดอะสตาร์ค่ะ
บี้ครับ
หนุ่มบี้
แก้มเดอะสตาร์
กันเดอะสตาร์
กัน
พี่โตโน่ค่ะ
ริทเดอะสตาร์
พี่ริทเดอะสตาร์
ริทเดอะสตาร์หก
เออน้องริท
ริทเดอะสตาร์ริทค่ะแล้วอยากให้ทำภารกิจอะไรคะ
มาแข่งเรือในเพชรบุรี
ให้ความรู้เกี่ยวกับกฎหมาย
ไม่แข่งเรือค่ะ
อ๋ออยากให้มาพากเรือที่จังหวัดเพชรบุรีเนี่ยค่ะ
เล่นเตะบอล
ช่วยกันอนุรักษ์แม่น้ำเพชร
มาถ่ายภาพกับผม
ขายแมลงทอดครับ
พายเรือยาว
มาแข่งเรือกับโตโน่ก็ได้
แข่งเรือค่ะ
เชียร์เรือค่ะ
การแข่งเรือยาวของจังหวัดเพชรบุรีครับ
และเมื่อเราไปทำการสอบถามจากคนเมืองเพชรเรียบร้อยแล้วค่ะไปดูกันสิคะว่าใครในเดอะสตาร์ที่คนเมืองเพชรอยากให้มาทำภารกิจและเป็นภารกิจอะไรไปติดตามชมกันเลยค่ะ
ครับสวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีชาวเพชรบุรีทุกคนนะครับ วันนี้ริทก็มา รายการสี่แยกแปลกดีเนาะเห็นบอกว่ามีภารกิจให้ริททำ คืออะไรล่ะครับ พูดใหม่ได้ไหมครับ พากเรือเลยเหรอครับโอ้โห ให้ริทมาพากเรือ งานหนักโอเคครับในเมื่อทุกคนอยากให้ริททำ เดี๋ยวริทก็จะลองดูครับเต็มที่ครับสู้ๆ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับทางนี้เลย
สวัสดีครับ
เชิญนะครับ
สวัสดีครับพี่ปูครับสวัสดีครับอาเต๋อครับ
สวัสดีครับโอ้โหเยี่ยมมากครับยินดีต้อน
อะไรนะขออีกทีสิครับขออีกที
พี่ปุ๊
พี่ปูอาเต๋อ
กับอาเต๋อ เขา
พี่พี่ปุ๊
อ่า
อาเต๋อ
น่าแหละถูกต้องแล้ว
ผมลาแล้วกันครับ
ไม่ไม่อย่าไปห้ามอย่าไปห้ามปล่อยไปเลยปล่อยไปเลย
ครับ อ๋อครับ
ดีแล้วครับยินดีต้อนรับอย่างเป็นทางการอีกครั้งครับคุณริทครับเรืองฤทธิ์สิริพานิชหรือริทเดอะสตาร์ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เป็นไงบ้างครับน้องริทครับ
ครับ
คนเมืองเพชรนี่ต้อนรับเราดีไหม
ต้อนรับดีมากครับก็คือตั้งแต่ลงรถตู้ปุ๊บเขาเอากองยาวมารับเลยครับ
ครับ ครับ
โอ้
กอง
เขา
เหรอฮะ
ยาวเหรอ
เขามีกองยาวมาตุ๊บตุ่มตุ้มตุ่มตุ้มตุ่มตุ้มรับเลยครับอืม
เดี๋ยวเสียงมันเป็นอย่างนั้นจริงๆเหรอครับ
ไม่ทราบครับผมก็เรียนแบบเสียงไม่เป็น
ตุ้มตุ้มตุ้มอ๋อครับครับ
ประมาณนี้เขาก็มาตีรับแล้วก็มีคนมารับเราเยอะแยะเลยใช่
อ่
อ๋อโอ้ยดีดี
ฮะ
า
ดี
แล้วพอทราบว่าคนเมืองเพชรก็ให้เราทำภารกิจการพากเรือยาวเนี่ย
ครับ
คุณฤทธิ์รู้สึกไงบ้างครับ
ตื่นเต้นครับ
อืม
อืม
ไม่เคยไม่เคยเจอมาก่อนเลยครับพากเรือยาวเ
ครับ
อืม
พราะว่าปกติเวลาริทดูเนี่ยริทจะดูแต่แข่งเรือสั้น
อะ
พากเรือสั้น
แม่ดีใจมากครับเขามาแล้วครับเขาจะเป็นคนที่พิฆาตเต๋อได้ครับ
ครับ
น้องระวังโตขึ้นมาเป็นแบบพี่นะ
ครับ
ระวังระวัง
คิดคิดว่าเป็นแล้วตอนนี้
เฮ้ยอย่าเพิ่งเป็นครับ
เอาละก็ไม่ให้ก็คือ
อ่าครับผม
คือตื่นเต้นก็คือไม่เคยเจอไม่เคยดูว่าพากเรือหรือว่าแข่งเรือเป็นยัง
อืม
อืม
ไงและครั้งนี้ก็คือเหมือนกับว่าเป็นครั้งแรกที่เราได้ไปอ่าไปดูพากเรือแล้วก็ไปดูแข่งเรือด้วยก็เลยตื่นเต้นว่าเราจะทำได้ไหมแต่ว่า
ครับ อืม
นี่
อ๋อ
ในเมื่อคนเมืองเพชรบุรีเนี่ยเขา
ครับ
มอบภารกิจให้เราแล้วเราก็ต้อง ตั้งใจทำอย่างเต็มที่ครับอืม
โอ้ดีมากคือพี่ไม่ได้จะดูถูกอะไรนะพี่ว่าน้องทำไม่ได้หรอกครับ
ครับ
ฮะ อันนั้น
มันยากนะครับพากเรือ
อันนั้นอันนั้นดูถูกไปแล้วนะเนี่ย
ครับ
อ้าวดูถูกไปแล้วครับ
ดูถูกไปแล้วดูถูกแล้ว
ดูถูกแล้วครับ
ขอโทษทีแต่มันยากไม่ใช่ทุกคนจะทำได้ถ้าทำได้ต้องเก่งมากจริงๆ
ฮะ อืม ช่วงหน้าครับท่านผู้ชมครับ
อ่าครับผม
เรามาชมภารกิจการพากย์เรือยาวของน้องริทเดอะสตาร์ครับ
ตอนนี้นะครับก่อนที่ริทจะไปทำภารกิจนะครับไปพากเรือนะครับริทก็จะมาอ่าเรียกว่าไงเรียนรู้กติกามารยาทต่างๆในการแข่งเรือก่อนนะครับก็เดี๋ยวเราลงไปทางนี้เลยครับไปถามพี่ๆเขาดีกว่าครับริทจะพาไปคุยกับพี่เขาเรียกว่าเป็นนายหัวของเรือนะครับไปคุยกันครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับผม
ตรงนี้ตำแหน่งพี่เรียกว่าเป็น
เป็น
นายหัวใช่ไหมครับ
ครับผมนายหัวเรือครับ
นายหัวคืออะไรครับ
คือ คือผู้ให้จังหวะเรือด้วยแล้วก็
อ๋อ
คำสั่งในเรือคอยคอยบอกวิธีการจ้ำด้วยครับ
ครับแล้วแล้วแล้ว คือแต่ละเรือแต่ละลำเนี่ยเขาจะมีคนพายกี่คนอะไรอย่างเงี้ยครับ
ก็แล้วแต่ประเภทนะครับ
อ๋อมีมีกี่ประเภทครับ
ครับมีสี่ประเภทวันนี้มีสี่ประเภทนะครับ
มี สี่ประเภทเหรอครับ
ครับมีเจ็ดฝีพาย
เจ็ดฝีพาย
แล้วก็ยี่สิบสามฝีพายครับแล้วก็สามสิบฝีพาย
ยี่สิบสามอ๋อ สามสิบฝีพาย
แล้วก็สี่สิบครับ
สี่สิบฝีพายฝีพายก็คือคนใช่ไหมครับหนึ่งคนที่พาย
ครับคือคนครับครับผม
อ๋อครับแล้ว กติกาเวลาแข่งเนี่ยทำยังไงล่ะครับ
อ๋อกติกาก็ เอาเอาเที่ยวต่อเที่ยวครับ ชนะเที่ยวต่อเที่ยวแล้วเราก็
อ๋อ
แบ่งคะแนนนะครับบางครั้งก็มีแพ้มีชนะแต่ละเที่ยวครับ
แล้วแล้วแล้วก่อนที่เราจะแข่งเนี่ยทำยังไงบ้างครับมี
เราก็มีมีการออกตัวครับเรือครับมีการซ้อมและการไหว้เรือก่อนปลุกใจครับ
รีดเห็นมี ว่ายเรือ
ไหว้ครูบา
อ๋อข้างหน้าคือเป็นเหมือนสิ่งศักดิ์สิทธิ์
ครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครับ
จำพี่มีเทคนิคยังไงครับคือแบบว่าให้แบบพายได้เร็วแล้วก็แบบไม้พายเงี้ยไม่ตีกันอะไรเงี้ยครับ
อ๋ออยู่อยู่ที่การซ้อมและการนับของเราครับการให้จังหวะกันและการซ้อมมาครับแล้วเราจะได้จังหวะที่ผายไม่โดนกันแล้วเราจะให้สัญญาณเคาะแต่ละครั้งครับ
อืม อ๋อจะมีสัญญาณเคาะด้วย
จะมีสัญญาณเคาะครับ
สัญญาณเคาะทำทำยังไงครับ
เนี่ยตอนแรกเราก็ให้สัญญาณเคาะให้ลงให้พร้อมกันแล้วให้หนักแน่นอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ อ๋อคือพี่จะเป็นคนควบคุมสัญญาณให้ทุกคน
ครับผม
ได้ยินกันทั้งลำแล้วก็
ได้ยินให้สัญญาณให้เร่งให้ให้ผ่อนอะไรตอนไหนครับ
พายพร้อมกัน อ่าเนี่ยอย่างอย่างเช่นที่ริทเห็นมาเนี่ยคือ เวลาพายเงี้ยจะมีแบบ ส่งเสียงให้กำลังใจกันหรือหรือปลุกใจกันอะไรอย่างนี้ด้วยใช่ไหมครับ
ก็มีปลุกใจบ้างครับแล้วก็ให้จังหวะกันแต่ละครั้งบางครั้งจ้ำมาเราก็
อืม อ๋อก็คือ ได้ทั้งปลุกใจแล้วก็ให้จังหวะกันไปในตัว
ให้จังหวะด้วยครับช่วยกันครับแล้วเราจะรู้ว่าเราจ้ำกี่ใบ แล้วก็จะหยุดพร้อมกันตรงไหนกี่ใบครับสามสิบใบสี่สิบใบแล้วเราก็มาหยุดพร้อมกันมันถึงจะพร้อมกัน
ริทเห็นพี่คนที่อยู่ข้างหลังสุดนะครับเขานั่งอยู่ข้างบนคือเป็นตำแหน่งอะไรล่ะครับ
อ๋อคัดท้ายเรือครับ
พันท้ายเรือ
ครับคัดท้ายครับหน้าที่คอยคอยเบนหัวให้ตรงให้เลี้ยวให้อะไรเงี้ยครับ
มีมีหน้าที่ อ๋อเหมือนเป็นหางเสืออะไรอย่างเงี้ย
หางเสือครับ
อ๋อก็คือจะควบคุมควบคุมทิศทางเรือ
ครับผม
อืมก็สำคัญมากเลยใช่ไหมครับตำแหน่งนี้
สำคัญครับก็จะมีผลทำให้แพ้ได้ครับ
อ๋อแล้วแล้วถ้าเกิดอย่างริทเนี่ยไม่เคยไม่เคยไม่เคยดูแข่งเรือมาก่อนเลยไม่เคยไม่เคยเห็นอย่างนี้มาก่อนเลยแล้วก็ไม่เคยพายเรือมาก่อนด้วยว่ายน้ำก็ไม่เป็น
ครับ
ริทจะขึ้นเรือได้ไหมครับอย่างนี้
ได้ครับ ขาเหยียดดันไว้ครับ
และก่อนที่จะทำการพายเรือนะคะ
นั่งให้ชิดเลยครับ
ก็ต้องมีการเรียกกำลังใจให้กับลูกทีมในการฮึดสู้กันก่อนค่ะ
ชิดข้างครับ เพื่อจะได้ถนัดครับ อ่าเราจับ อุ้ย
แล้วแบบนี้น้องริทของเราจะรู้หรือเปล่าคะเนี่ยไปชมกันเลยค่ะ
อย่างนี้นะครับ เฮ้ยเขาเรียกเรือแล้วเอาบิ๊กกิ้ว บิ๊กกิ้ว
เออ
บิ๊กกิ้ว ครับผม แล้วมือเราจับจับนะครับมือนี้ก็มือล่าง
ครับ
มือนี้เราเรายืดเรายืดมาครับมือนี้เราก็พร้อมที่จะดันมาอย่างเงี้ย
อ๋อไปอย่างนี้ใช่ไหมครับ
เออ เราก็พร้อมที่จะขึ้นใบใหม่มาครับ อย่างเงี้ยครับ
เออ
อ่าลองเลยครับ
โอ้ดันยากเหมือนกันนะครับเนี่ย
ครับออกแรงเต็มๆเลยครับ
โอ้ถ้างั้นก็กว่าจะถึงเส้นชัยก็
ซ้อมครับ
กล้ามบึกเลยใช่ไหมครับ
ครับผม
โอ้โห ริทรู้แล้วครับริทไม่เข้าฟิตเนสแล้วครับ ริทมาพายเรือนี่แหละครับกล้ามแขนใหญ่ดีเออ
มาจ้ำเรือ
แล้วทำไมพี่ๆหลายคนทำไมต้องหน้าขาวกันจังเลยครับ
ก็เขาก็ทาแป้งกันแดดร้อนมั่งอะไรมั่งนะครับ
โอ้กันแดดใช่ไหมฮะรู้วิธีการพายแล้ว
ครับ
แล้วริทจะทำยังไงครับให้แบบ พายพร้อมกันทั้งลำแล้วก็แบบเรือวิ่งเร็วๆอย่างเงี้ย
สามใบนะครับ
ครับ
ถ้าถ้าถ้าให้สัญญาณเตรียมก็คือตั้งตั้งใบตั้งใบอย่างนี้ถ้าผมเคาะ
ตั้งไงครับ
ปกปกแล้วก็จับเหมือนเดิม
อ๋อตั้งอย่างเงี้ย
อ่าถ้าเคาะถ้าเคาะจะอ่านับด้วยนะนับด้วยนะสามใบนะครับ
เอ้ายัง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวครับ อ่าอีกอีกครั้งหนึ่งนะครับลงใบนะครับ นับเลยครับ
หนึ่ง
ยืดมาครับ
สอง สาม
สาม
เออ เอาเอาอีกรอบหนึ่งได้ไหมครับอีกรอบหนึ่ง
อ่าได้ครับได้ครับ
กำกำลังกำลังอยู่ในวัยเริ่มต้นกำลังมัน
ครั้งหนึ่งครับ เอาเตรียม
เฮ้ย อืม
นับเลยครับ
สอง
สาม
สามเออ อย่างนี้พอลงแข่งโอ้ อ่า มีแกล้งกันด้วย อย่างนี้พอลงแข่งกับเขาได้บ้างหรือยังครับ
ได้ได้ครับแต่ต้องออกแรงเยอะๆนะพี่
โอ้เมื่อกี้ ขนาดพายสามทีนะครับ กล้ามเท่าป๊อปอายแล้วตอนนี้ยังไงก็ริทขอเป็นกำลังใจพี่ๆทุกคนนะครับโชคดีนะครับสวัสดีครับครับตอนนี้พี่ๆก็กำลังจะไปแข่งแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะมาให้กำลังใจพี่ๆเขาก่อนดีกว่านะครับพี่ๆครับ
ครับผมครับ
สู้ๆเด้อ
แล้วหลังจากที่ริทนะคะได้เรียนรู้การพายเรือไปแล้วค่ะ ช่วงหน้าน้องริทต้องไปทำภารกิจพากเรือแล้วล่ะค่ะคุณผู้ชม ขอบอกก่อนนะคะว่าสนุกมากๆ ช่วงหน้าห้ามพลาดค่ะ